สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่ามินิซีรีส์เรื่อง Giri/Haji ตอนที่ 1 กันครับ เปิดเรื่องขึ้นมาที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษ ได้มีชายคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่ พอทำงานเสร็จแล้วนั้น เขาก็กลับไปที่บ้าน เขาต่อมานะครับก็มีตำรวจมาที่เกิดเหตุ และตัดมาที่กรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่น ได้มียากุซ่าคนหนึ่งกำลังคุยกับคนผ่านมือถือ เกี่ยวกับคนที่ถูกฆ่าที่ลอนดอน ก่อนที่จะมีใครก็ไม่รู้มากระหน่ำยิงเขาจนตายไปในที่สุด หลังจากนั้นสภาพของคนในร้านไม่ต่างจากอะไรจากการสังหารหมู่ เช้าวันต่อมาเราจะได้รู้จักกับชายคนหนึ่งนามว่า Kenzo โมริ เขาเป็นนักสืบของกรมตำรวจเมืองโตเกียว เขาไปดูข่าวและในข่าวนั้นเป็นเหตุการณ์ยิงกันในร้านอาหาร ซึ่งคาดว่าจะเป็นการลอบยิงกันทำให้ Kenzo ไปหาลูกสาวเขาอย่างทากิก่อนจะโยนแอปเปิลให้เธอไปในที่สุด หลังจากนั้น Kenzo ก็ไปเปลี่ยนชุดและนั่งแท็กซี่ไปที่เกิดเหตุ Kenzo คุยกับคู่หูของเขาอย่างโทชิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะโทชิโอก็บอกว่ามันเป็นการสังหารหมู่นะและจากนั้นพวกเขาก็ไปที่เกิดเหตุ หัวหน้ามาที่นี่และก็บอกว่าเหตุการณ์ยิงดังกล่าวนั้น คาดว่าจะเป็นการพยายามลอบสังหารหัวหน้าอย่างฟุคุฮาระ หัวหน้ายากุซ่าชื่อกระชอน ซึ่งคาดว่าเขานั้นได้หนีไปแล้ว ซึ่งโทชิโอก็บอกว่าเราน่าจะไปหาเขานะ ก่อนที่ Kenzo จะถ่ายรูปของศพนั่นไปในที่สุด และต่อมานักสืบทั้งสองมาที่บ้านของฟุกุฮาระ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ และต่อมาที่ตลาดปลาพวกเขาไปที่หาเอนโด หัวหน้าแก๊งคู่อริเพื่อมาสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุฆาตกรรมหมูที่ร้านอาหารดังกล่าว ซึ่งเอนโดนั้นเขาก็บอกไปว่าสองตระกูลนี้เขาเลิกตีกันนานแล้วตั้งแต่ปี 1979 นะแล้วหลังจากนั้นเองขณะที่อยู่ในรถ Kenzo ก็ตรวจสอบรูปดังกล่าว และพอ Kenzo กลับมาที่บ้าน แล้วเมียเขามาหาแล้วบอกว่าทากินั้นไปมีเรื่องกับเด็กผู้ชายในโรงเรียนนั้นทำให้ Kenzo ต้องไปหาลูกสาวเขา และไปคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องที่ในสมัยเขาได้เคยต่อยกับเพื่อนคนหนึ่งจนถูกภาคกาเหลื่อย 3 วันในคืนนั่นเองขณะที่นอนอยู่ Kenzo ได้ไปพบกับฟุกุฮาระ ฟุกุฮาระได้โชว์รูปให้ Kenzo ดู ก่อนบอกว่ายูโตะน้องชายเขาได้ฆ่าหลานของเอนโด ก่อนที่หัวหน้ามาหาและบอกว่าแกจะต้องไปที่ลอนดอน มันมีโครงการแลกเปลี่ยนคนตำรวจอยู่ที่นั่น ตัดมาในอดีต ยูโตะมาหาพี่ชายของเขา Kenzo บอกน้องเขาไปว่าแกไปทำอะไรมา ยูโตะเข้ามากอดและบอกว่าเขาเพิ่งฆ่าคนมา วันต่อมาทากิมาหาพ่อเขาและบอกว่านี่พ่อจะไปไหนล่ะคะ Kenzo ก็บอกทากิไปว่าเขาจะไปทำธุระที่เมืองนอกหน่อย หลังจากนั้นเขาก็นั่งเครื่องบิน และพอมาถึงที่ฮีทโธรในลอนดอนก็ Kenzo ได้รับมือถือ แต่ก็ไม่มีใครรับ จนเขาต้องเรียกแท็กซี่ และเขาก็ไปที่สอนอก่อนจะนั่งหลับไปในที่สุด วันต่อมาก็มีหญิงคนหนึ่งมาที่นี่ จน Kenzo ต้องตื่น หญิงคนนั้น ก็บอกว่าเธอคือซาร่าไวส์แมนก่อนที่ซาร่าจะมอบของขวัญให้เคนโซไปในที่สุด หลังจากนั้นเขาก็ไปที่โรงแรมเพื่อพักไปในที่สุด หลังจากนั้นเคนโซก็ไปโทรหาโทชิโอ โทชิโอก็บอกว่าเขานั้นได้ตำรวจฝรั่งคนหนึ่งที่มาแลกเปลี่ยนที่นี่ และเขาคือรอย ตัดมาที่ซาร่า เธอก็แต่งตัวเสร็จ และกำลังจะไปเดทกับใครบางคนอยู่ ตัดมาที่เคนโซ เขาได้ไปพบเจอกับชายคนหนึ่งนามว่ารอดนี่ ซึ่งเขาเป็นโสเภณีเกย์อยู่ที่ลอนดอนและติดยา ตัดมาที่ตัวของซาร่า เธอก็มาหาชายที่เธอเดทเอาไว้ ก่อนที่ทั้งสองจะไปมีอะไรกันที่บ้านของเธอไปในที่สุด ต่อมานั่นเอง รอดนี่ก็ช่วยเคนโซไปตามหาน้องชายเขา และพอกลับไปที่โรงแรมแล้วนั้น เขาก็พบว่าโทชิโอส่งข้อความมาหาเขา ต่อมาเขาก็ไปเรียน และพอเรียนเสร็จ เคนโซก็ขอบคุณตัวของซาร่าที่สอนเขา หลังจากนั้นเขาไปที่บาร์ของพวกคนญี่ปุ่น เขาไปเจอกับชายคนหนึ่ง และเขาเล่าให้ฟังว่าคนที่เคนโซตามหานั้นเป็นบุคคลอันตราย ซึ่งชายคนนั้นคือยูโตะโมริในตำนาน มันมีตำนานเล่าว่ายูโตะได้ฆ่าพวกนักเลงกลุ่มหนึ่งในลอนดอนโดยดาบซามูไร ก่อนที่เคนโซจะโชว์รูปของยูโตะให้ แต่บาร์เทนเดอร์ก็บอกว่ายูโตะนั้นมันตายไปตั้งนานแล้ว ตัดมาที่ตัวของซาร่า เธอก็ตกใจเมื่อมีใครก็ไม่รู้ไปส่งงูให้เธอ ส่วนในอดีตนั้นเคนโซก็จัดฉากฆ่ายากุซ่า ต่อมาในปัจจุบันเคนโซไปที่อพาร์ตเมนต์ของผู้ตาย และหลังจากที่เข้าไปแล้วนั้น เขาก็ search บ้านหลังนี้ไปในที่สุด ก่อนที่จะมีนักฆ่าคนหนึ่งแอบดูอยู่ และเธอคนนี้คือดอนน่าคลาร์กนักฆ่าหญิงผิวดำชาวอังกฤษ ที่ทำงานให้ชายที่มีนามว่าแอบบอตและติดตามชมตอนต่อไปกันครับ เปิดเรื่องขึ้นมาที่ตัวของดอนน่า เธอไปที่บาร์ของแอบบอตก่อนที่เธอจะเห็นชายคนหนึ่งที่อยู่ใน CCTV ซึ่งนั่นก็คือตัวของชายที่มีนามว่ายูโตะ โดยแอบบอตนั้นเป็นคนที่ชอบยูโตะเป็นอย่างมาก และยูโตะก็บอกว่าตัวเขานั้นเคยเป็นอดีตนักฆ่าที่ทำงานให้กับพวกกลุ่มยากุซ่าชื่อดังอย่างตระกูลฟุกุฮาระ โดยในแก๊งของแอบบอตนั้นก็มีสมาชิกอเมริกันอย่างวิกเกอร์ และต่อมาในคืนนั้นยูโตะก็ไปจัดการเป้าหมายไปในที่สุด ทันที 6 วันต่อมาแอบบอตก็ได้ข่าวว่ามีเหตุกราดยิงที่โตเกียว คนตายไป 10 คน ซึ่งดอนน่าก็รู้ ต่อมาที่ปัจจุบันขณะที่เคนโซจะกลับบ้านอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ถูกดอนน่าจับตัวเขาเอาไว้ เคนโซบอกว่าเธอต้องการอะไร ดอนน่าบอกว่าไม่ต้องถาม เคนโซก็บอกว่าผมมาที่นี่เพื่อมาหาน้องผม ก่อนที่ดอนน่าจะฟาดเขาด้วยปืน และบอกว่าฉันจะให้เวลาแก 24 ชั่วโมง ถ้าแกไม่ออกจากลอนดอน ฉันจะฆ่าแก ก่อนที่เธอจะเดินจากไปในที่สุด จากนั้นเขาก็เดินไปที่โรงพยาบาล เขาไปรับโทรศัพท์ โทรไปหาโทชิโอ โทชิโอก็เล่าว่ามีคนไปพบเจอศพของยากุซ่าคนหนึ่งที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม และโยนลงแม่น้ำ หลังจากนั้นเขาก็ไปคุยกับหมอว่าอาการของรอดนี่นั้นปลอดภัยหรือยัง ก่อนที่เขา จะพารอดนี่กลับไปที่หอของเคนโซไปในที่สุด วันต่อมาพวกนักสืบก็ประชุมเกี่ยวกับเหตุฆาตกรรมโหดดังกล่าว ผู้ต้องสงสัยคือยูโตะซึ่งใช้นามแฝงว่าชิคตะธานิเป็นคนทำและตัดมาที่เคนโซ เขาก็ไปคุยกับลูกสาวเขาทากิผ่านมือถือ ก็บอกพ่อทากิก็บอกพ่อไปว่าตัวเธอนั้นถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว และในวันต่อมาขณะที่ตัวของเคนโซกำลังเรียนอยู่นั้นโทชิโอส่งข้อความมาหา และบอกว่าเขาได้คนเปิดเซฟแล้ว ก่อนที่เขาจะออกจากที่นี่ไปในที่สุด โดยไม่เกรงใจตัวของซาร่าเลย หลังจากนั้นเขาก็ไปที่บ้านของเหยื่อ และไปรับโทรศัพท์ โทชิโอได้บอกว่าเขาได้ชายคนนั้นมา เพราะเขาถูกจับในข้อหาชักว่าวในรถไฟใต้ดิน ชายคนนั้นได้ยืมมือถือและเปิดวิดีโอคอลและบอกให้เคนโซเอาลิ้นแตะไปที่เซฟ จนทำให้ชายคนนั้นหัวเราะ และเขาก็บอกรหัสให้ และเคนโซก็หยิบเอา USB และเอามาเปิดบนคอม ก่อนที่เขาจะไปที่ร้านกาแฟและพบว่า USB ดังกล่าวนั้นเป็นรูปของฟุกุฮาระและภรรยาของเขานั่นเอง นั่นทำให้เคนโซต้องโทรหาหัวหน้าเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวไปในที่สุด หลังจากนั้นเขาก็ไปขอโทษตัวของซาร่าที่เขาขอไปก่อน ก่อนที่เธอนั้นสอนและซาร่าก็ไปพบเจอกับรอดนี่ที่นอนอยู่บนเตียง และจากนั้นเองซาร่าก็ยื่นรูปของน้องให้เคนโซดู ตัดมาที่โตเกียวก็มีคนไปพบศพของยากุซ่าคนหนึ่ง ตัดมาที่ตัวของทากิ พอเธอทานอาหารเสร็จแล้วทากิลุกขึ้น และไป เดินออกจากบ้าน ไปในที่สุด เธอไปที่ร้านกาแฟและได้ไปพบเจอกับยากุซ่าคนหนึ่ง ตัดมาที่ตัวของเคนโซ เขามาหาวิกเกอร์ที่โรงแรม ก่อนจะไปคุยกับ เขาในบาร์วิกเกอร์คุยกับเคนโซเกี่ยวกับที่เรื่องที่เขานั้นไม่สามารถกลับอเมริกาได้ เพราะเขาไปติดหนี้คนของพวกแอบบอทไว้ และต้องไปอยู่ที่โรงแรมนี้ไปตลอดชีวิต หลังจากนั้นเขาก็ไปที่บ้านของยูโตะและไปเจออะไรบางอย่าง ตัดมาที่ซาร่า เธอไปหาอดีตแฟนเก่าของรอดนี่ ก่อนที่เธอจะขู่ตัวของเขาไปในที่สุด ตัดมาที่โตเกียวพวกตำรวจก็บุกเข้าไปจับลูกน้องของตระกูลฟุกุฮาระ และตัดมาที่เคนโซ รอดนี่มาปลุกเขาก่อนที่เขาจะพาไปดื่มกาแฟ ตัดมาที่ตัวของซาร่า เธอไปนั่งเก้าอี้และดูประวัติของฆาตกรคนดังกล่าว และตัดมาที่ตัวของเคนโซ เขารับโทรศัพท์ และพบว่าเมียเขาบอกว่าทากิหายตัวไป เธอขโมยหนังสือเดินทางและเงินไปและหนีไปที่สนามบิน แล้วและพอเคนโซกลับไปที่ห้อง เคนโซพบกับดอนน่า เธอบอกเขาว่าอยากพบเขาใช่ไหม นั่นทำให้เคนโซได้พบเจอกับยูโตะน้องชายของเขาที่หายไปนานไปในที่สุด ตัดมาในอดีต ยูโตะกับเคนโซนั้นถูกกันเป็นอย่างมาก และพ่อจะชอบพาทั้งสองไปเล่นที่สนามเด็กเล่นอยู่บ่อยครั้ง ต่อมาในปัจจุบันเคนโซบอกกับยูโตะว่าทำไมแกต้องมาทำอะไรที่นี่ด้วย ยูโตะ ตอบกลับไปว่าฉันไม่อยากคุยกับแก และก็พ่อแม่อีกด้วย ก่อนที่เขาจะออกจากรถไปในที่สุด ต่อมาขณะที่เคนโซกำลังจะกลับห้องอยู่นั้น เขารับโทรศัพท์และพบว่าทากิมาถึงที่ฮีทโธรแล้ว และตัดมาที่ซาร่า ขณะที่เธอเล่นคอมอยู่นั้น จู่ๆใครๆก็มีใครก็ไม่รู้ปาหินใส่บ้านของเธอ เธอออกไปดูและตะโกนว่าใครทำวะ และตัดมาที่รอดนี่ขณะที่ให้บริการลูกค้าอยู่นั้น ก็มีคนส่งข้อความมาหาเขา แต่เขาไม่สนไปในที่สุด ตัดมาที่เคนโซเขาไปที่ฮีทโรเพื่อพาลูกหาลูกเขา พอทากิมองมาที่พ่อของเธอ พ่อไม่ได้โกรธอะไร เธอและบอกข่าวดีไปว่าเขาได้พบเจอลุงของทากิแล้ว ก่อนที่เคนโซจะพาลูกเขาเข้าเมืองไปในที่สุด พอมาถึงที่ห้องทากิเข้านอน และวันต่อมารอนนี่ก็รับโทรศัพท์ และพบว่าเป็นเสียงของคนให้ไปช่วย ตัดมาที่ตัวของเคนโซ โทชิโยได้บอกว่าพวกของฟุกุฮาระนั้นโดนจับเกือบหมดไปเลย หลังจากนั้นเขาก็ไปหาตัวของวิกเกอร์ที่โรงแรม วิกเกอร์นั้นเขาบอกว่าเขาได้แผนแล้ว เขาจะใช้พวกแก๊งอัลเบเนียนนี้ไปถล่มพวกของแอปบอท ตัดมาที่ตัวของซาร่า เธอมาดูอาวุธ พนักงานของร้านดังกล่าวบอกว่าอยากได้อะไรไหมครับ ผมแนะนำไม้เบสบอลนะ เอาไปใช้ในการป้องกันตัวได้แบบในเกม Manhunt เลยนะ และตัดมาที่ตัวของทากิ เธอได้พบกับรอดนี่ รอดนี่บอกว่าอยากไปเที่ยวไหม นั่นจึงทำให้ทากิเก็บกระเป๋าและไปกับรอดนี่ไปในที่สุด ตัดมาที่โทชิโอเขาไปบอกเอนโด และ เขาไปที่ออฟฟิศ แต่แล้วก็มียากุซ่าคนหนึ่งพบเจอเขา นั่นทำให้โทชิโอต้องชูบัตรตำรวจของเขา ก่อนที่ยากุซ่านั้นจะวางปืนไปในที่สุด ต่อมาเคนโซกับวิกเกอร์ไปพบกับตัวของแอบบอร์ด เคนโซต้องการให้แอบบอร์ดคืนเงินให้เคน โซและวิกเกอร์อยากได้เงินคืน โดยนั่นทำให้วิกเกอร์จับมือกับแอบบอร์ด แต่เขาถูก headbutt ใส่ วิกและตัดมาที่ซาร่าขณะที่เธอดูประวัติของเคนโซอยู่นั้น เธอก็พบว่าหัวหน้าของเธอจะพาลูกน้องไปที่ผับ นั่นทำให้เธอไปที่ผับ และไปหาหัวหน้า ก่อนจะไปเจอกับหัวหน้า และซาร่าก็บอกว่าเธอใช่ นี่เธอใช่ไหมที่เป็นคนทำ และตัดมาที่ตัวของเคนโซเขารับโทรศัพท์ยูโตะบอกว่าเขาแย่แล้ว นั่นทำให้เคนโซรู้เลยว่ายูโตะกำลังแย่ หลังจากนั้นเขาไปเรียน และพอเรียนเสร็จแล้วซาร่าก็บอกว่าวันนี้เป็นวันยอมคิปปัวอยากไปกินข้าวกับฉันไหม นั่นทำให้เคนโซไปหารอดนี่และทากิเคนโซพาทั้งสามไปที่บ้านของซาร่าและไปทานอาหารไปในที่สุด แต่แล้วเสียงมือถือดังขึ้น เขาขอตัวก่อน และรับโทรศัพท์เมียเขาที่อยู่ที่ญี่ปุ่นบอกว่าตอนนี้เธอได้โรงเรียนใหม่แล้ว ให้ทากิ ตัดมาที่ดอนน่า เธอหยิบปืนและบุกเข้าไปที่ห้องของเคนโซ แต่ก็ไม่พบเขา ตัดมาที่วิกเกอร์ เขาได้โทรหาเคนโซด้วยการชวนให้ไปถล่มพวกแอบบอทและจากนั้นในรถพวกอัลเบเนียนก็เตรียมอาวุธ เคนโซไปกับวิกเกอร์ แม้เขาจะไม่เชื่อคนกลุ่มนี้ก็ตาม แต่ก็ต้องร่วมมือเพื่อช่วยน้องชายเขา จากนั้นพวกอัลเบเนียนก็ไปที่ร้านอาหาร เหมือนกับพวกบุกหน่วยสวาทบุกเข้าไปในโรงงาน หรือไม่ก็เป็นพวกแหล่งผลิตยาเสพติด เพื่อจะไปถล่มตำรวจผิวสีที่เห็นก็รายงานไปที่วอกกี้ทอกกี้ว่าจะมีเหตุการณ์ยิงขึ้นที่ร้านอาหารสเปน ยูโตะเข้ามาเตือนแอบบอร์ดให้เตรียมอาวุธเพื่อจัดการตำรวจผิวสีก็รายงานอีกว่า จะมีเหตุยิง ส่วนรอดนี่กับทากิก็ไปปาร์ตี้ที่บาร์เกย์แห่งหนึ่ง พอเวลาใกล้5 ทุ่ม พวกอัลเบเนียนก็เริ่มชักปืนบาเรต้าออกมา เจ้าหน้าที่คนนั้นก็บอกว่าพวกมันมีปืน ส่งตำรวจติดอาวุธมาเดี๋ยวนี้ สุดท้ายพวกอัลเบเนียนก็ยิงลูกซองมอสเบิร์ด500 ครูเซอร์ใส่ประตูแบบเกม Ready or Not และบุกเข้าไปในร้านอาหารไปในที่สุด พอบุกเข้ามาแล้วก็ยิงลูกน้องของแอบบอร์ดตาย และก็ขึ้นไปข้างบนตัดมาที่ตัวของแอบบอร์ดเขาสั่งให้ลูกน้องเขาเตรียมอาวุธให้พร้อม และตัดมาที่ญี่ปุ่น โทชิโอก็รู้ตัวแล้วว่าเรื่องบ้าๆจะเกิดขึ้น และก็เป็นจริงขึ้นมา โทชิโอชักปืนออกมายิง แต่ต้องหลบจนฟุกุฮาระต้องยิงกลับไปในที่สุด และต่อมาพวกของแอบบอร์ดก็หนี อัลเบเนียนก็มายิง และผลักตัวของเคนโซไปชนเข้ากับกำแพง วิกเกอร์ตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเขาได้เจอศพ และพอมาถึงข้างบนแล้วนั่นเองยูโตะก็มองมาที่เคนโซภาพตัดมาอดีตวันนี้เป็นวันแรกที่เขาจะได้ทำงานเป็นบุรุษไปรษณีย์ และ ในคืนนั้นเขาก็กลับไปและวันต่อมาขณะที่จะไปส่งของอยู่นั่นเอง ก็มียากุซ่าคนหนึ่งมาหาเขา มันทำลายเอกสารทั้งหมดของยูโตะและมอบนามบัตรให้เขา และตัดมาที่สำนักงานของฟุกุฮาระ ฟุกุฮาระสนใจตัวของยูโตะเป็นอย่างมาก และพอกลับมาที่บ้านแล้วนั่นเองยูโตะก็บอกพี่เขาไปว่า ตอนนี้เขาได้เลิกเป็นบุรุษไปรษณีย์แล้ว และได้งานใหม่นั่นก็คือการเป็นคนขับรถให้กับตระกูลฟุกุฮาระนั่นเอง และในวันแรก เขาก็ไปรับลูกสาวของตระกูลฟุกุฮาระ ซึ่งตัวเธอนั้นทำงานไปอยู่ที่ร้านรองเท้า ก่อนที่ทั้งสองจะมีอะไรกันที่บ้านของเธอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มดีขึ้น จากนั้นยูโตะก็ไปที่บาร์ เขาเห็นลูกน้องคนหนึ่งกระทืบคน ก่อนที่ยูโตะจะไปกระทืบคนจนตายไปในที่สุด หลังจากนั้นเขาก็ไปหานักข่าวและได้ดูรูปของฟุกุฮาระและเมียของเขา และวันต่อมาฟุกุฮาระบอกยูโตะว่า ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด พวกเอนโดมาหาก่อนที่ฟุกุฮาระจะยื่นดาบทันโตให้เขานั่นทำให้ตัวของ ยูโตะต้องตัดนิ้วตัวเองไปในที่สุด พอและหลังจากที่ตัดนิ้วเสร็จแล้วนั่นเอง เคนโซก็พบว่ายูโตะตัดนิ้วตัวเอง และในคืนนั้นยูโตะก็ไปจัดการเหยื่อรายต่อไปนั่นเองตัดมาที่กรุงลอนดอนขณะที่ตัวของซาร่าให้แฟนหนุ่มของเธอเลียช่องคลอดอยู่นั้น เธอก็ฟินไปในที่สุด หลังจากนั้นเธอก็ไปทำงานและไปคุยกับรอยเกี่ยวกับนักสืบที่มาจากเมืองไบรตัน หลังจากนั้นเธอก็พบว่าแฟนหนุ่มของเธอโดนจับ นั่นทำให้ซาร่าต้องไปให้การกับศาลเป็นในที่สุด และในคืนนั้นเอง เธอก็พบว่ามีใครก็ไม่รู้เขียนคำว่าหนูบนคอมของเธอ ตัดมาที่โตเกียวยูโตะโดนกระทืบโดยคนของฟุกุฮาระ นั่นทำให้เขาต้องสู้กลับและขับรถหนีไปในที่สุด ตัดมาในเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับ Kenzo ก็นำทีมของแก๊งอัลเบเนียนเพื่อไปถล่มพวกแอบบอร์ดนักเลงพวกแอบบอร์ดคนหนึ่งตกออกมาจากตึกทำให้พวกหน่วยสวัสดบุกเข้าไปในร้านไปในที่สุด ส่วนดอนน่านั้นก็รู้แล้วว่าพวกอัลเบเนียนมันปาระเบิด F1 ก่อนจะ บุ้มไปในที่สุด สภาพของร้านอาหารนั้นไม่ต่างจากอะไรจากการสังหารหมู่ Kenzo ออกมาจากร้านไปในที่สุด และติดตามชมตอนต่อไปกันนะครับ เรื่องเริ่มต้นขึ้นที่ห้องน้ำรอดนี่ได้พยายามจะเอากับหนุ่มผิวดำคนหนึ่ง <coughs> แต่แล้วเขาขอตัวเพื่อไปซื้อถุงยาง แต่แล้วเขาก็เห็นภาพหลอนสมัยที่เขาเป็นหนุ่ม ส่วนทากิเธอก็ได้พบเจอกับหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีนามว่าแอนนี่ นั่นเอง แต่แล้วก็มีตำรวจเรียกให้ออกจากที่นี่ นั่นทำให้ผู้คนจำนวนมากออกจากบาร์และขณะที่จะออกอยู่นั้น ทากิกับรอดนี่ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น แต่และทั้งสองก็ได้เห็นยูโตะนอนอยู่ ด้าน Kenzo วิกเกอร์บอก Kenzo ว่าที่นี่มันบ้าเป็นอย่างมาก ก่อนที่ Kenzo จะบอกว่าพาดอนน่าไปที่โรงแรม เดี๋ยวฉันจะไปด้วย และตัดมาที่ ซาร่า เธอก็ได้ดูข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ยิงกันดังกล่าว ต่อมาที่โตเกียว หัวหน้ามาหาแล้วบอกว่าเกิดอะไรขึ้นวะ โทชิโอบอกว่าฟุกุฮาระถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส ตัดมาที่ลอนดอน Kenzo ได้เริ่มทำแผลให้น้องชายเขาไปในที่สุด และ ไม่มียาชาและไม่มียาสลบ ซึ่งมันทำให้รอดนี่และทากิต้องหลบไปอยู่ที่ห้องน้ำขณะที่ตัวของยูโตะนั้นก็กรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ด้านของแอบบอร์ดเองนะครับ ก็หนีลงไปที่รถไฟใต้ดินไปในที่สุด และที่โตเกียว เมีย Kenzo ก็รู้ข่าวว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันขึ้นที่ลอนดอน แต่แล้วอาการของพ่อ Kenzo ก็แย่ลงมากขึ้นเรื่อยๆ ตัดมาที่วิกเกอร์นั่นเองนะครับ เขาเล่าให้ ฟังว่าเหล้าอันนี้เป็นเหล้าที่พ่อเก็บเอาไว้หลายปีก่อนจนกระทั่งดอนน่าก็ยิงใส่ที่หัวจนตาย และจากนั้นพอวิกเกอร์ตายแล้ว แฟนเขาเห็น เธอก็เลยหยิบปืนมายิงดอนน่าตายไปในที่สุด และวันต่อมาซาร่าก็มาปลุกตัวของ Kenzo ให้ตื่น และบอกว่าตัวเธอนั้นจะไปทำงานแล้ว และตัดมาที่โตเกียว จิโร่มาหาตัวของโทชิโอว่าอาการของบอสเป็นยังไง และโทชิโอก็ตอบไม่ได้ ส่วนหัวหน้า ก็บอกซาร่าว่าคนที่อยู่ในเหตุยิงกันนั้นคือคนเดียวกันกับที่ฆ่าซาบูโร่และตัดมาที่รอดนี่กับทากิรอดนี่บอกทากิว่ายูโตะนั้นหล่อมาก และก็ไปฟังเรื่องของแจ็คเรเบอร์นั่นเองนะครับ ตัดมาที่ Kenzo เมียเขารับโทรศัพท์และบอกว่าอาการของพ่อนั้นแย่ลงเป็นอย่างมาก และตัดมาที่ทากิกับรอดนี่ ทากิได้ส่งข้อความว่าเธอจะขอนอนที่บ้านรอดนี่ และจากนั้นแอนนี่มาหา และทากิก็สูบยาก่อนที่ทั้งสองจะจูบกัน ขณะที่รอดนี่ดูอยู่ ตัดมาที่วันต่อมาเคนโซก็พบว่าพ่อของเขาได้ตายจากไปแล้ว แต่แล้วอดีตแฟนหนุ่มของซาร่ามาหา และบอกว่าซาร่าอยู่ไหม แต่ Kenzo ก็ตอบกลับไปว่าไม่อยู่ และในคืนนั้นซาร่ากลับมาที่บ้าน และบอกว่าสบายดีไหม Kenzo ตัดมาที่บาร์รอดนี่ก็ไปที่บาร์เพื่อไปดื่มเหล้าและพอดื่มเหล้าเสร็จแล้ว ก็ไปขายตัวเอาเงินไปซื้อยาและกลับไปเสพที่บ้านต่อมาที่บ้านซาร่าเคนโซกับทากิก็บอกยูโตะว่าวันนี้เขาจะไปที่สอนอและพอมาที่สอนอสตีฟหัวหน้าของซาร่าได้บอกว่ามึงเป็นญาติของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมก่อนที่เขาจะโชว์รูปของเหตุการณ์ดังกล่าวให้เคนโซกับทากิดูและบอกว่าคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าซาบุโร่ตัดมาที่โตเกียวพวกเอนโดก็เตรียมอาวุธโดยหวังว่าจะไปถล่มพวกฟุกุฮาระเอนโดได้โทรหาแอปบอทซึ่งตัวของแอปบอทนั้นก็แย่ลงเพราะตำรวจอายัดบัญชีธนาคารของเขาก่อนที่เอนโดจะตอบกลับไปว่าถ้าอย่างนี้แกก็เอายูโตะมาให้พวกเราสิและวันต่อมารอดนี่ตื่นขึ้นมาและพบว่ารถมารอรับเขานั้นทำให้เขาไปเปลี่ยนชุดและไปที่ขึ้นรถและบอกว่าจะไปไหนซาร่าก็บอกว่าจะไปที่ชายหาดเพื่อทำบุญให้พ่อของ เคนโซและยูโตะไงล่ะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปทำบุญให้พ่อของพี่น้องโมริและก็ไปบาร์เพื่อไปดื่มไวน์ลอยให้และตัดมาที่โตเกียวก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเห็นพวกยากุซ่าโดนย่างสดในรถสารวัตรได้บอกว่าตอนนี้ก็มีพวกสามีภรรยาสองคนถูกกระทืบโดยพวกแก๊งเกาหลี นั่นทำให้ฟุกุฮาระรู้แล้วว่าเรื่องมันบานปลายไปเป็นอย่างมาก ตัดมาที่ภรรยาของเคนโซเธอได้พาแม่เคนโซไปรับตัวของอิกิโอแต่ก็ถูกยากุซ่าจับได้จนเธอต้องหยิบกรรไกรมาแทงและหนีไปในที่สุดและตัดมาที่ตัวของฟุกุฮาระเขาก็กลุ้มใจเป็นอย่างมากที่ลูกสาวของเขาหายตัวไปและตัดมาที่ลอนดอนรอนนี่ก็ไป บำบัดส่วนที่โตเกียวนั้นสารวัตรก็บอกโทชิโอว่าเคยไปลอนดอนไหม หรือแปลว่านั่นก็เลยทำให้โทชิโอต้องไปลอนดอนไปในที่สุด ตัดมาที่ตัวของซาร่ายูโตะมาคุยกับตัวของซาร่าเกี่ยวกับแฟนหนุ่มของเธอก่อนที่เขาจะกลับไปที่ safe house และไปเอาปืน M1911 นั่นเองวันต่อมาทากิก็ตื่นขึ้นแอนนี่มาหาและบอกว่าหวัดดีทากิส่วนเคนโซก็เริ่มมีปากเสียงกับซาร่าเกี่ยวกับแฟนของเธออย่างเอียนและหลังจากนั้นเคนโซก็พายูโตะไปที่บ้านของเอียนไปในที่สุดตัดมาที่โทชิโอตอนนี้เขามาถึงลอนดอนแล้วโดยมีพวกกลุ่มยากุซ่ามาด้วยและตัดมาที่เคนโซและยูโตะพอมาถึงที่บ้านเอียนแล้วก็ไม่พบแต่ไปพบเจอกับรูปของเอียนและซาร่านั่นเองและตัดมาที่ญี่ปุ่นตำรวจคนนั้นถอดแว่นและบอกว่าเมื่อกี้นี้มีคนมาบอกว่าถูกแกล้งในร้านอาหาร ซึ่งแม่ก็บอกว่าไม่มีแล้วและตัดมาที่ยูโตะขณะที่อยู่ในรถเขาเห็นพวกตำรวจกำลังลาดตระเวนแต่แล้วเขาก็เห็นสตีฟเดินอยู่นั่นทำให้เขาต้องลักพาตัวสตีฟไปในที่สุด ส่วนเอียนนั้นก็ถูกตำรวจค้นจนไป พบเจอกับยา นั่นจึงเลยทำให้เขาขัดขืนและโดนรถชนไปในที่สุด และต่อมายูโตะก็นัดพี่ชายเขาให้ไปพบเจอที่จอดรถ และพอมาถึงยูโตะพยายามจะฆ่าสตีฟแต่เคนโซก็ห้ามเขาไปในที่สุด ส่วนซาร่าเธอก็ไปที่โรงพยาบาล และพบว่าเอียนอยู่ที่ ICU และพอออกมารอดนี่ออกมาขอโทษและซาร่าก็ตะคอกใส่ว่ารอดนี่ทำให้ตัวของเอียนต้องเข้า ICU และตัดมาที่ร้านอาหาร จิโร่ได้โชว์ว่าพวกเขาได้พบตัวของทากิและแอนนี่แล้วตัดมาที่พวกยากุซ่าพวกมันสองคนได้ฆ่าตำรวจคนนั้นเพื่อปิดปาก ส่วนเคนโซก็ได้มีอะไรกับซาร่าไปในสุด ตัดมาที่ซาร่าเธอได้มาหาแอน ขออภัยครับ ตัดมาที่ทากิ เธอได้มาหาแอนนี่ ก่อนที่แอนนี่จะทำผมให้ทากิไปในที่สุด แต่เธอก็หยุดไปในทันที และพอเคนโซแต่งตัวเสร็จแล้ว และบอกลาซาร่า ก่อนกลับเขาไปเจอกับงู รอดนี่กลับมาที่บ้านเกิดของเขา ส่วนยูโตะก็รออยู่ที่สนามบิน หลังจากนั้นผู้ยากุซ่าก็มาหา และยิงคนในร้านจนแอนนี่กรีดร้องออกมาไปในที่สุด เมื่อ 18 เดือนก่อนที่โตเกียว ขณะที่ยูโตะอยู่ในรถ เขาบอกลูกน้องเขาว่านี่สินะที่จะไปถล่ม ก่อนที่พวกมันนะครับสองคนจะบุกเข้าไปถล่มไปในที่สุด ตัดมาที่ปัจจุบันทากิไปที่ร้านของแอนนี่ แต่ก็พบว่าแอนนี่ไม่อยู่ จนกระทั่งเธอได้ไปพบเจอกับพวกยากุซ่าไปในที่สุด ก่อนที่จิโร่จะจับทากิขึ้นรถไปในที่สุด และตัดมาที่เคนโซ เขาก็พบว่าทากิโดนพวกยากุซ่าจับไป ก่อนที่เขาจะออกจากห้อง และไปเจอกับแอปบอร์ด แอปบอร์ดพาเขาขึ้นรถไปในที่สุด ตัดมาที่ สอนอนักสืบได้มาบอกสตีฟว่านอกจากดอนน่ากับวิกเกอร์ที่ตายแล้ว พวกเขาก็พบว่าเคนโซได้ติดต่อชายสองคนนี้ หลังจากนั้น พอมาถึงซาร่าก็มาหาและพยายามจะจับแอปบอร์ด แต่ถึงยังไงก็ตาม พวกเขาก็ต้องร่วมมือกันเพื่อไปจัดการพวกของฟุกุฮาระไปในที่สุด และตัดมาที่ตัวของโทชิโอเขาตื่นขึ้นมาในห้องน้ำก่อนที่เขาจะออกมา และก็ขู่เอามือถือจนพนักงานที่โตไปในที่สุด และที่โตเกียวตำรวจญี่ปุ่นคนหนึ่งรับ และบอกว่าโทชิโอยังไม่ตาย และต่อมาขณะที่พวกยากุซ่าบุกเข้าไปที่บ้านของแม่เคนโซอยู่นั้น เสียงปืนก็ดังขึ้น และพอเมียเคนโซออกมาดูก็พบว่าตายหมด และคนที่ช่วยก็คือรอยนั่นเอง และตัดมาที่ลอนดอน ยูโตะก็มาที่เกิดเหตุ พัวแกปล่อยหลานสาวฉันนะ และแล้วทากิพยายามจะฆ่าตัวตาย แต่ตัดมาที่ฟุกุฮาระเขาได้ตัดนิ้วตัวเองทั้งสองข้างให้พวกของสภาดู จนสุดท้ายเขาก็ถูกเอนโดฆ่าตายไปในที่สุด ส่วนพวก ของเมียเคนโซนั้นก็เกิดอุบัติเหตุ และตัดมาที่สภาสูง คนของสภาสูงสั่งให้จัดการคนของเอนโด และตัวของเอนโดก็ถูกลากออกจากสภาไปในที่สุด ตัดมาที่ลอนดอน พอเรื่องจบแล้ว เคนโซก็ขอบคุณยูโตะและที่ญี่ปุ่น รอยพบว่าทั้ง5รอดไปในที่สุด และหลังจากนั้นเคนโซ ทากิ ซาร่าก็ไปที่บาร์ ทากิไปที่ jukebox และเปิดเพลง Hello Stranger นะครับนั่นเองซาร่าบอกเคนโซว่าจะจับเขาไหม ซึ่งเคนโซก็บอกว่าไม่ และยูโตะก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกเมียเขาที่ปารีสไปในที่สุด และ Giri/Haji ก็จบบริบูรณ์ครับผม มินิซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนนจากทาง IMDb ไปที่ 7.8 เต็ม 10 และก็ Rotten Tomato ให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ 100 คะแนนเต็ม 100 และผู้ชม 87 คะแนนเต็ม 100 ครับผม แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของเราด้วยครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย